ไปดีพี่จุคนเ้อจ้าตังสีเมือแล้วบันเสื่องของหนาวแห้งพี่น้องเรื่องเ้าตอนกับสิลงเฮือแล้วบันนี่กับแล้วบันนี่ ทุกอย่างไม่ได้เอาจะพักจะมีได้่ไเออคน้เล่ซไดไปไฟไหนพูดชังกับพูดเลยเซแล้วอ่าทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเนาะเบียร์ทั้งเหล้าซอยโอ้ยเฮาบอ่าจะขึ้นแล้วลุกให้เอ้ยลงแล้ววะบอได้ขึ้นผู้ใดแล้ววะ เออหัวเละขี no? No. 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 No ้เง no ่อน no ้อยไปขี no ้เงอนใหญ่โตเพียงเพื่อคองมึงเกิอบปกหมูวะ่ะหมเดี่เยนี่กอ้นรถเขาเฮือเขาจะไปขายมันเออ พี่น้องเขาหลังเมือแล้วบันหลังมือหลังมาเฮ้ยไข่ด้วย รู้คอยไปยืนท่าแล้วเนาะอย่าไปใกล้หน้ามละได้โลเออบดได้แล้วจัะน,น่อยพี่จักเน็ตมันบุขึ้นบปจ้ะจาเน็ตมันบุแห้ง ฮะของขาวของขาวเ้บรรยากาศพี no ่น้องสวยงามากมากเลยคนเฮากำลังขึ้นเฮือ อันนี้ซือพ่อสองอันนี้กระสานที่อด่ชื่อพ่อชื่อพอเมหร่นี่ก็เปอมาเยรบอกแล้วหรอกาจะเอาป้าไว้นอกเงินแล้วาขาชินโดแล้วเ

ไปเด้อพี่น้องเด้อขี้เนื้อกลับบ้านแล้วอือเพื่อนเพื่อนพี่น้องเรากลับบ้านแล้วมาสาบางดาวเที่ยงวันไปชิมบิ๊กไม่ใช่ Yeah, I'm about to yeah. ไปดีเบอร์สกูสกคนนะจ๊ะมาฮอนเฮือน่ะเด้อพี่น้องเด้อก็ได้ยัยยงไงลูกชายก็นอนแล้วนะีน่นอยากสะท้อนแสงแล้วหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อก็สะท้อนแหงป่านายเมื่อพูดหนาวหนาวแหงพี่น้องยก็หนาวแหงมาแต่งานดองงานดองนะบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ ได้ใบขี้หนูพร้อมมาใบขี้หุาาหูแล้วมาตะบุญแหละใบขี้หุูธรรมชาติปลูกเองเนาะได้ผู้พรอมมาตอนยายตื่นแล้วดูกนผูู้เคี่ยวมากคนไทยเขาห้องอยังวะ ใบชมพูว่พะพบกแม่มไม่ใช่ใบอีหยังเข้าใจแต่คนลาวเองคู่น่ามี่น้องเนาะนี่คู่เขาเอาไปเคี่ยวมากนะนะผู้เฒ่าเขาเคี่คยวหมักนะเคี่ยวแล้วกับปะแดงเคี่ยวกลาแดงม่ได,ได้เอา,า,อา,าแต่ใบได้เอากุ๊กมานำโอ้ยอุ่นให้ก็มีแต่ว่าเอาตัวนี้มานำเพื่อเทอ่าแบบมันมีตัวแซ่บต่วบะแซ่บได้คูดได้ต้องเอามาซ้ำบินเนาะ สามน้ำให้ได้ใช้ทุนไหมคุณแม่ฮห้ได้ให้ได้ให้ได้ไดไดไดพิเด็ดของเฮาก็นี่พี่นอ้องสารสารน้กต่อยตัดอมรบานด้วยบัจเปลุงฮหายยังหายยังโอ้ย มีได้ดูไอ้หนอมบามีนะใช่เคยมีได้เป็นหัยตรงแรงอยู่หนอมม่มีเดี่ยไปเอาให้ไมเอาให้ยืนในห้องไมเอให้ลูกชายกับสอบพี่น้องเอ้ยตุ้ยได้น้องต่อยกันตุ๋ยออกเป็นหน้าท้องอยากไปซื้ออันนวมาลดอยกินแล้วลดพุ่งขนะพี่น้องบูมเป็นยา,ยาเ,ปนเ,ปนเป็นเป็นซาเป็นยังขนาะกินแล้วลดพุ่งนะะ nhưng hai tự thong tuý ngô miy ngô thong pe, dư nguồn suy nghĩa kỵ sư sinh nam. Nghai mong miy ngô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  miy mẹ, mẹ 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 miy ngô miy อันนี้โดมันด้วยนี่โดมัน,ดนโดกสะกินเหล้ากินเบียร์น้านำาวเขาได้พี่เน้ะเขาจะกินเหล้ากินเบียร์เก่งแหงอยู่บนบน้าน ยอมค่ะว่ะมคขานี่ดอกมันคล้ายๆดอกมะพร้าวนะน้องทอนเสงนว่ะเขาจะท้อนเสงนี่เนาะวิ่งงนี้นาจะบวดสะบ้อนดอกมัน งดงามี่เอาไปแกงใส่ไก่พี่นอ้องแกงเส้นมูงแกงเส้นยางนี่แหละมันจะออกขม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 น้อยนึกงมีคอยมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องไปพู่นะ่หน่ลูกกะระโซไปซ้อยวิ่งเขาแน่บัตามาบัตที่เฮ่อบอัดนี้คือ ขี premises, vanity, 1, ้เหือสองโตขี 1, ้เหือใหญ่แล้ยแบบลงไปขี 1, ้เหื่น้อยเนี่ยไปไปบ้านน้ำเนาะค่ายไปบ้านรับแรงเอ้ยไกลจากในเมืองทางรถนี่เที่ยวบุได้เลยเที่ยวทางเมืองบ้านมาเฟืองเป็นบ้านรับแรงพี่น้องบ้านรับแรงบ้านคนตะกี้นะแต่ค่ายบ้าน คนบางบดนะพี่น้องนี่นะมงตุ้ยอีกคลิปนี้ก็ลาไปก่อน,นพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมนี่กับบะม,มี่ยังร้ายพี่น้อมาบ้านแล้วมาฮอดปลอดภัยแล้วพี่น้องคิมนี่กับสวัสดีพ่อคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย